สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ๊ต่ายคือเก่าเด้อสาวมักกินเด้อพี่น้องเด้อสาวก็มักกินได้ดีล่ะมีหยังก็กินมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องแพรเด้อมื้อนี้เอาน้องสาวมาออกนำมื้อนี้ก็มีทุเรียนจากจันทบุรีพูใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห แต่กินแต่กินพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ๆงามๆเลยจ้า
พูใหญ่ๆงามๆมาเลยล่ะ คุณลุนอยู่เห็นบ่เลี้ยงก็เลี้ยงอุ้ยหุยอันนี้จากจันทบุรีเด้อนี่ ใหม่ๆเด้อพี่น้องสดๆเลยผมไปเอามาเมื่อกี้นี่ ข้างในคือสิหวานเนาะพี่น้องเนาะมันนะ โอ้โหพี่น้องเด้อคุณ กรอบนอกนุ่มในเด้อพี่น้อง ลองไหมจะเอาอันไหนเอาอันพูนใหญ่นี่อ่ะลองมึงอ่ะ
ลองอันใดก็ได้อะเอาอันนี้ก็ได้
มาเด้อพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะ สมราคาเพิ่นอีหลีเป็นตาแซ่บมาซิมเกิน
พี่น้องเอ้ยกรอบนอกนุ่มในหรือหวานใดหวานอยู่ พี่น้องเบิ่งเนื้อโอ้โห
มากินทุเรียนโดยเฉพาะเด้อค่ะมื้อนี้
โอ้หวานค่ะพี่น้อง หวานค่ะหวานดี มาเด้อพี่น้องมาแซ่บน้ำกัน มาแซ่บน้ำกันพี่น้องเอ้ย หวานใดหวานดีพี่น้องเอ้ยทุเรียนก็หวานเลย
อีหล่ากินมุ่มม่ามแน่ก็ขออภัยเด้อค่ะมักกินคำใหญ่
เจ๊ใต้มากิน ก็ได้พากินแบบมุ่มม่ามแล้วยังแซ่บ
มันในเพิ่นเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเม็ดน้อยหน่อยเนื้อหลายหลาย หวานหักหวานดี นะ หวานหัก
แซ่บมันพร้อม สมราคาซื้อมาแพงแน่ก็ คุ้มค่ะคุ้ม
ลูกอยากบอกแล้วว่าเจ้า สงสัยมึงสิได้ไปเอามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะ หวาน กรอบนอกนุ่มใน แซ่บ เป็นตาแดงเนาะ
อดข้าวมื้อเที่ยงมากินทุเรียนเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
หวาน พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บอีหลีหวานครับ
ตะละใน ตะละในเนื้อ
พี่น้องเอ้ยนะ พูดยังไงดีพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเบาหวานขึ้นก็ย่อมเด้อแสบปานนี่คุณ ทั้งความดันทั้งเบาหวานมาอยู่ร่วมกันหมด หวานครับ
แซ่บมันพร้อม
พี่น้องเอ้ยนะในน้อยหน่อยเนื้อหลายหลายหวานได้หวานดีพี่น้องเอ้ยเห็นไหม คุณ อ๋อ มันทำยังไง มันยังแซ่บ
เว้าหลายบ่ได้มันสิขาดช่วง
<laughs> โอ้ย กินหมดถาดนี่จิมื้ออื่นเดี๋ยวสั่งไม่แท้
นี่กินแล้วติดลมพี่น้องเอ้ยมันมันหลายมันแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซิมน้ำกัน ผู้ใดมากินทุเรียนบ่แซ่บมาตีข่อยโลด มาตบด่าข่อยเป๊ะๆโลดแซ่บปานนี้ พี่น้องมาค้ำเลยเนาะ มาค้ำเลยเด้อ
หวานคักหวานดี ทั้งหวานทั้งมัน
แซ่บได้แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อ ส่วนต้นมาทุเรียนนี่ สาวใต้มาคักล่ะมึงนั่นน่ะคุณ พี่น้องเอ้ย
ปลา
เนื้อไม่เป็นเนื้อไก่หมดเลยนะ
เนื้อไก่ฉีกเนี่ย
เนื้อไก่ฉีกหมดเลยดิพี่น้องคุณ คุณ คำใหญ่ๆแซ่บครับ สาวแพ้ก็สู่ตายได้อพี่น้อง
ของมัก
โอ้พี่น้องเอ้ยก็อยากสิบอกเลยว่าเนื้อหลายอีหลี ทุเรียนจันทบุรีนี่เนื้อหลายค่ะ
แซ่บ
พี่น้องราคาบ่แพงเลยนี่ ราคาทุเรียนจันทบุรีนี่โล150 บาทนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คุณ แต่ถามว่าเอามาจากไสเด้อค่ะสี่มุมเมืองค่ะไปเอาสี่มุมเมืองมาตะกี้นี่เอง เอาเนี่ยล่ะ สี่มุมเมืองโลละ150 บาทพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใหญ่หน่วยก็ใหญ่ใหญ่บ่แพงดอกพี่น้องพอกินแซ่บๆนี่ล่ะ แซ่บบ่เบิ่ง
แต่ กินบ่ปากบ่เว้า
น้องสาวข่อยกินบ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเพิ่นว่า
แซ่บแซ่บแห้ง
เพิ่นบอกว่าถ้าเอื้อยออกรายการน่ะที่ถ้าทุเรียนฟรีเอื้อยบอกเด้อพะนะเอื้อยก็ต้องจัดให้น้องทุเรียนฟรีเด้อพี่น้องทั้งแซ่บเพิ่นว่า ทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งมันเพิ่นนะมาเด้อพี่น้องเด้อมามาบังคับนี่ อ้าว
ของฟรีแล้วมีคุณภาพเลยค่ะหาได้ที่ช่องเจ๊ต่ายเด้อค่ะเด้อ
เอิ้นทุเรียนฉีกนะคะบ่แม่นไก่ฉีกนะคะนี่ทุเรียนฉีก
แต่ในมันสิสุกซุเม็ดเด้ทุเรียนแก่ มันค่ะหวานมันค่ะ
เพียงโลละ150 บาทค่ะ หมอนทองจันทบุรีสี่มุมเมือง
มื้อนี้ได้สมดังใจอีหลีพี่น้อง
แซ่บคักตั้งแต่กินมา
ทั้งหวานทั้งมัน
เรื่องหวานทั้งวันมีเจ้านี่แหละแซ่บอีหลี สงสัยต้องโทรติดต่อไปอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยนะ พูดยังไง แซ่บได้แซ่บดีโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เลียใจหลายแต่ว่าพุ่น ในกับในนิดหน่อยนึงนะมีแต่เนื้อไหมพี่น้องพุ่น คนฉี่ก็คักแล้วบ่แม่นไก่ฉี่ดอกพี่น้อง
หวาน
แซ่บบักคัก
แบบ
ของหมัก
มันงามอีหลีทุเรียนมันงามแซ่บ
พี่น้องมาเด้อเต็มไม้เต็มมือเลยจะเป็นหยัง เลิกไปหมดกินมุมมากก็อย่ามาเด้อมันแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ค่ะแซ่บอีหลีหวาน
สิมีคนอยากนำบ่นอนกินแบบนั้น
หวานแต่ผู้ใดมีโรคประจำตัวก็ควรบริโภค ตามหน่อยเด้อค่ะเนาะ มันเฮ็ดให้ร้อนในได้เนาะพี่น้องเนาะก็กินตามอัตราส่วนของผู้ที่กินได้เนาะค่ะเนาะ
พี่น้องเอ้ยกินหมดถาดนี่สิสั่งใหม่เลยต้องส่งแซ่บปานเนี่ย เดี๋ยวแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สาวใต้มากินเนาะ สมซื่อบ่พี่น้องเอ้ย สาวใต้มากินเด้อพี่น้องเอ้ย
หวานเนี่ยมีแต่ในงามๆพี่น้องเอ้ยหลายๆปอกออกมามีแต่ในงามๆเนื้อสวยๆ อีหล่าสู่สาวตายบ่ได้แล้วของมักสาวตายอีหล่ากินหลายเหียแตกเหียแตนเลย
พี่น้องเอ้ย แซ่บได้แซ่บดีโห
ป๊าดเนื้อไก่ฉีก
บ่ได้บ่อยากนำกับบ่ว่าเด้อบ่ได้อยากนำ
แซ่บอีหลี
ก็มา
เพราะว่าซื้อลางเจ้ามันสิบ่เป็นเนื้อจังซี่เนาะพี่น้องมันสิถ้าบ่ได้เละก็ได้ขาวแต่ว่ามื้อนี้ได้เนื้อไก่ฉีกแบบงามเลยล่ะค่ะเนี่ย
พี่น้องมาเนี่ยกินเท่าไรก็แซ่บ แซ่บอีหลีเว้ย
อีหล่าขอพ่อก่อนมื้อนี้ให้เฒ่าแก่เฒ่าเจตายเพิ่นกินไปซะ
พ่อเหรอบ่
โอ้
โอ้ยแซ่บปานนี้บ่พอเด้อ
พ่อจั่งใดผู้หนึ่งมีโรคประจำตัวกินหลายก็สิหามส่งโรงพยาบาลเท่าล่ะพี่น้อง
แซ่บจนฮอดนิ้วพุ่นละ
แซ่บแห้งทั้งหวานทั้งมัน ถ้าเนื้อจังเสียกินผู้ใหญ่ๆจังเสียสองผู้เนี่ยก็อยู่เด้แต่เจ๊ตายเนี่ยเรามักแห้งเรากินป๊าดจากไหนเนี่ย
อยู่ กินได้หมดนี่ล่ะ
<laughs> เอากิน
พี่น้องเอ้ยนะ นะ
หวานค่ะหวานดีพี่น้อง
โอ้งามงามดี โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเอ้ยมันงามอีหลีเด้มันแซ่บอีหลีพุ่น โอ้สีกันได้มากกับมันงามหมดซุหน่วยโลดเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น โอ้โหบ่แม่นไก่สีกเด้อพุ่นทุเรียนสีกคักๆหมดแล้วพี่น้อง
เจ๊ตายฉีกเด้อค่ะพี่น้อง
เก็บใต้สีสีให้เบิ่งมาเด้อ แซ่บเลยแซ่บพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง อยากแซ่บนำกับมาเด้อนำมาบ่ไกลจากปทุม บ้านก็อยู่ใกล้ๆตลาดซีมุมเมืองนี่ล่ะบ่ไปเอาไกลดอก โล150 บาทแซ่บเลยแซ่บดีมาเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมา มันแซ่บหลาย
สมของมักเจเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
แซ่บไปแซ่บพี่น้องเต็มถาดหมดแล้วเด้อบ่ไหวแล้วบาน แล้วผู้สุดท้าย จ้องไว้แต่ดมซะเนาะมันดมไหวดี จ้องไว้แต่เบิ่ง กินหมดนี่ดี นอนหลับสำบายเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นนายกวางโจโกอยู่กินอยู่ผู้เดียวน้องสาวก็มานั่งเหลียวเบิ่งเฮ็ดตาแม่นแม่นอยู่แต่ว่าของมักเจ้าจะกินโลดว่าซั่นว่าก็กินได้ส่ำนี้ล่ะพะนะ แต่ผู้ใดชอบก็กดติดตามไปด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ต่ายสาวมักกินเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากแน่เด้อค่ะ
สำหรับ ฝาก กดให้เด้อพี่น้องก็เพิ่งเริ่มต้นเฮ็ดนี่ล่ะก็สิหาแนวกินแซ่บๆมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ